สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับวันนี้จะพาไปชมที่พชรพลร้อยเอ็ดฟาร์มนะครับไปดูการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำไปขอความรู้กับพี่พชรพลนะครับเพราะว่าเห็นท่านประสบความสำเร็จมานานแล้วล่ะลุงต๋อมก็ไปถ่ายคลิปตั้งนานแล้ววันนี้กลับไปเยี่ยมท่านอีกครั้งหนึ่งไปเรียนรู้ไปดูด้วยกันครับ พี่พชรพลสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม ไม่ได้เจอกันนานพี่พชรพลเป็นไงบ้างช่วงนี้เศรษฐกิจหลังจากโควิด
ก็ช่วงโควิดก็มีปัญหาในการขนส่งนิดนึงนะครับแต่
ครับแต่ตอนนี้เริ่มส่งได้แล้วเนาะ
ครับตอนนี้เริ่มเป็นปกติแล้วครับก็จะส่งเองบ้างครับ
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแถวนี้ช่วงนี้จะฮิตๆหน่อยก็คือชลบุรีกับตากนะครับ
อ๋อครับ
ไป 3-4รอบแล้วครับ
ครับพี่พชรพลที่ฟาร์มของเราเลี้ยงไก่อะไรบ้าง
ตอนนี้นะครับก็เราจะเน้นแต่ประดู่หางดำนะครับประดู่หางดำเชียงใหม่กับประดู่หางดำมขนะครับ
ครับ ครับ
อย่างอื่นเราก็เสริมบ้างพวกตะเภาแก้วนะครับ
อืม
ตะเภาทองก็เสริม
ทีนี้กลุ่มผู้เลี้ยงประดู่หางดำคือกลุ่มที่เป็นเกษตรกรแบบไหนเขาทำไปทำยังไงเอาไปขุนหรือว่าเอาไป ขยายพันธุ์ต่อหรือยังไง
ครับตอนนี้ครับกลุ่มเกษตรกรส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มพวกชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็กลุ่มพวกกลุ่มต่างๆที่จัดตั้งกลุ่มนะครับ
ครับ
ทำเป็นอาชีพเสริมเพื่อ
อ๋อ
หารายได้
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งตอนนี้ก็กลุ่มข้าราชการ
ครับ
ก็หาอาชีพเสริมเพราะว่า
อาชีพเสริมอยากมีรายได้เสริม
รอเฉพาะเงินเดือนตายอย่างเดียวครับ <laughs> ก็เหมือนผมครับ
<laughs> เนาะ ครับเราก็เข้าใจเหมือนกันทุกคนนะครับที่อยากมีรายได้เสริมผมว่าอาชีพเลี้ยงไก่เป็นอาชีพที่สร้างรายได้ได้ง่าย
ครับ ครับ
ประดู่หางดำปกติเราเลี้ยงนานเท่าไหร่เราถึงจะจับขายได้
ตอนนี้ใช้ระยะเวลานะครับ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนนะครับ
2 เดือนครึ่งถึง3 เดือน
ครับ
แล้วอาหารที่ให้ครับ
ส่วนมากของผมจะใช้เป็นของเบทาโก
ก็คือเป็นอาหารสำเร็จรูป
ครับสูตร 203A ครับ
203A จะเป็นเน้นโปรตีน
โปรตีน 21%
21% ครับครับ
ครับอันนี้ไก่จะโตเร็ว
ครับ ก็แสดงว่ากลุ่มที่เลี้ยงส่วนมากก็คือไม่มีปัญหาเรื่องการตลาดตอนนี้
ใช่ครับ
ครับ เพราะลักษณะเนื้อเขาหรือเปล่าครับที่มันเป็นลักษณะเนื้อเหมือนก็คือเป็นไก่พื้นเมืองไก่บ้าน
ครับก็ลักษณะของเขาคือการเจริญเติบโตครับโตเร็ว
ครับ โตเร็วมาก
โตเร็วกว่าไก่บ้านไก่พื้นเมืองของเรา
ครับ
ครับโตเร็วแล้วก็ไข่ดก
ไข่ดก
ครับ
ครับก็คือ เนื้อได้อัตราเนื้อได้แล้วก็ถ้าคนจะเอาไปทำพันธุ์ต่อก็คือไข่เขาก็ยังให้ได้ดกกว่า
ได้ครับได้ครับ
พันธุ์พื้นบ้านทั่วๆไป
ใช่ครับ
ครับเดี๋ยวให้พี่พชรพลพาไปชมฟาร์มไก่ข้างในครับผม
ครับ ครับ ตัวนี้นะครับรุ่นนี้จะอายุ6 เดือน
อายุ6 เดือน
ครับตอนนี้กำลังเริ่มไข่แล้วครับ
ครับ
เพิ่งเก็บได้1 อาทิตย์
1 อาทิตย์
ครับ
แสดงว่าถ้าเราเลี้ยงเนาะเอาไว้แบบนี้ประมาณ6
ครับ
เดือนเขาเริ่มไข่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว เขาจะฟักเองไหมครับพี่หรือว่าเราต้องทำตู้ฟักให้เลย
ถ้า ฟักเองก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเกษตรกรคนไหนนะครับที่ยังไม่มีต้นทุนในการซื้อตู้ฟักเราก็สามารถทำรังให้มันฟักได้
ครับ ครับ ครับ
มันจะปกติเหมือนไก่บ้านทั่วไปครับที่สามารถฟักลูกเองได้แล้วก็เลี้ยงลูกเองได้
อืม ครับ ครับ อืม แล้วเวลาเก็บไข่ครับเราเก็บไข่เวลาไหน
ผมส่วนมากก็เลิกงานครับเลิกงานให้อาหารตอนเย็นเราก็เก็บไปด้วย
ครับ
เก็บไปพร้อม
ครับอาหารที่พชรพลให้กี่ครั้งต่อวัน
สองครั้งครับเช้ากับตอนเย็นครับ
เช้ากับเย็น 2 ครั้งนะครับแล้วก็
ครับ เพราะเราทำเป็นอาชีพเสริมเราก็ไม่ได้อยู่ประจำนะครับ
ครับก็คือให้เสร็จแล้วก็ไปทำงาน
ใช่ครับ
ครับกลับมาหลังจากทำงานก็
ให้อาหารเก็บไข่
ให้อาหารเก็บไข่อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
ครับ อืม นิสัยเขาดุร้ายไหมครับเขาจิกกันไหมพี่
ก็ไม่ครับฝูงนี้จะไม่จิกกันจะไม่อะไรครับแต่ก็มีบางตัวบ้าง
ครับ ครับ
<laughs> ที่เป็นจ่าฝูง
อ๋อ
ครับ
ทีนี้ ถ้าพูดถึงเรื่องจ่าฝูงเนาะพี่พชรพล เราจะให้ตัวผู้กับตัวเมียในอัตราที่เท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมครับ
ตอนนี้ผมให้1 ต่อ 5นะครับ
ครับก็คือให้ตัวผู้หนึ่ง
1ต่อ 5 ตัวต่อตัวเมีย5ตัว
ตัวเมีย5 ตัวนะครับก็ถ้าเพื่อนๆจะลองไปเลี้ยงก็ลองทำตามนี้
ครับ
ครับ ตลาดก็คือเป็นตลาดไก่เนื้อเนาะพี่ใช่ไหม
ครับผมตลาดไก่เนื้อครับ
ตลาดไก่เนื้อแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับถ้าเทียบกับไก่พวกที่เป็นไก่ขุนสายพันธุ์ที่แบบบริษัทใหญ่ๆเขาทำกัน
รถ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเทียบกันนะครับตัวนี้ก็จะเนื้อก็จะมีรสชาติดีกว่าสามสาย
ครับ
แต่เนื้อพวกนี้จะใกล้เคียงกับไก่บ้านนะครับ
ครับผม
ครับ จะไม่
คือทำเป็นไก่ต้มก็ได้
ใช่ครับไก่ต้มไก่ย่าง
ไก่ย่างก็ได้
ครับผม
ครับ ก็แสดงว่าตลาดก็คือไม่ตันว่างั้นเถอะช่วงนี้
ใช่ครับไม่ตันครับเพราะเป็นไก่เศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ไม่ใช่ไก่กระแสนะครับตัวนี้ก็คือตอนนี้คือผลิตลูกไก่ไม่พอลูกค้า
<laughs> ผลิตลูกไก่ไม่พอครับ ก็เดี๋ยวจะไปชมหลายๆคอกทีนี้พี่พชรพลครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเกษตรกรอยากเลี้ยงเนี่ยถ้าเอาลูกไก่ไปในระยะแรกเนี่ยพี่พชรพลแนะนำว่าต้องให้วัคซีนอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นลูกไก่นะครับก็ให้เป็นวัคซีนรวมนอกนะครับ
ครับ
ตอนนี้ที่เราทำแล้วก็นิวคาสเซิลพวก
นิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบ
ครับ หลอดลมอักเสบครับ
ก็คือเป็นพื้นเลยว่าต้องให้ตัวนี้ใช่ไหมครับครับผม
ครับ ครับผม แต่ตัวนี้จะใช้ของวัคซีนนอกรวมแรกเกิดนะครับ
อ๋อ วัคซีนนอกแพงไหมครับพี่
ครับ ไม่แพงครับชุด150 บาท
150 บาทให้ได้กี่ตัว
ใช้ได้ 500ตัวครับ
500 ตัวนะครับก็เพื่อนๆที่เคยถามมานะครับว่าวัคซีนราคาเท่าไหร่ก็ประมาณนี้นะครับก็คือ150 บาทได้500 ตัว
แต่เราใช้ไม่หมดเราต้องฝังเลยนะครับไม่งั้นก็เผาทำลายเลยนะครับ
อ๋อวิธีจัดการถ้าไม่หมดก็ต้องฝัง หรือต้มหรือทิ้งเนาะครับ
ครับผมไม่ใช่
หาซื้อได้ที่ไหนครับพี่วัคซีน
ก็ตอนนี้ร้านขายยาของสัตว์นะครับทั่วไปก็ลองถามร้านดูนะครับ
ครับ ครับ
อย่างร้อยเอ็ดเราก็มีประจำอยู่หลังโรงเรียนสตรีศึกษานะครับ
ครับก็จะมีร้านใหญ่ๆเนาะในตัวจังหวัดเขามีวัคซีนให้แน่นอนนะครับ
ครับผม ครับ
การดูแลทั่วๆไปครับเขาป่วยเขาอะไรเงี้ยครับมันมีวิธีอย่างอื่นไหมจะให้ วิตามินหรือให้ยาอะไรเพิ่มไหมครับ
ครับก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ
ครับ
เราก็ใช้ยาด็อกซี่ซอยนะผสมน้ำให้กินเช้าเย็นเพื่อ คลายเครียดนะครับวิตามินพวกไบโอ12แล้วก็ผสมน้ำ
ครับ ครับ
ใส่ถังน้ำครับ
ครับ
ก็กินสัก2-3
อืม
วันก็อาการก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับ ตัวโรงเรือนเนาะพี่ ถ้าเกษตรกรจะเริ่มง่ายๆนี่แนะนำยังไงบ้างทำโรงเรือนเอาแบบไหนดี
เอา แบบ ง่ายๆเลยแล้วกันครับตามต้นทุนของเกษตรกรนะครับ
ครับ
ขอแค่เรามีบังแดดบังลมบังฝนให้ลูกให้ไก่นะครับ
ครับ
เราไม่ต้องทำโรงเรือนให้สิ้นเปลืองงบประมาณนะครับ
ครับ
ครับ
ขอแค่กันแดดกันลมกันสัตว์เลื้อยคลานที่จะเข้ามารบกวนเขาเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ครับอย่างที่นี่ก็จะเป็นตาข่ายใช่ไหมครับตาข่ายอย่างน้อยกันสุนัขได้
ครับตะไคร่ ครับการสุนัขการอะไรได้นะครับ
กันสุนัขได้
เพราะว่าเคยมาเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วเกิดความเสียหายไก่ต้อขาวตายไปเป็นร้อยกว่าตัวนะครับ
โอ้ครับ แล้วก็ตรงพื้นครับตรงพื้น
คือเราก็จะเทปูนนะครับ
เทปูนก่อนแล้วเราค่อยเอา
ใช่ครับเอาแกบเอาอะไรครับ
พวก แกลบมาลองใช่ไหมครับ เขาก็ได้คุ้ยเขี่ยด้วยได้อยู่แบบธรรมชาติหน่อย แบบนี้เป็นคอนโดนะครับให้เขาอยู่แบบนี้สูงแบบนี้ก็ได้ก็คือเอาไม้ที่เรามีนะครับเพื่อนๆที่มีไม้ตามพื้นบ้านเรานี่แหละ เอาไม้ง่ายๆนะครับมาตีเป็นคอกเป็นเรายกสูงขึ้น เป็นไอเดียนะครับอันนี้หลังคาก็เป็นเพิงไม้แงน จั่วเพิงไม้แงน แล้วก็ตีเป็นไม้ไผ่นะครับตีเป็นไม้ละแนง แค่นี้เขาก็อยู่ได้ไม่ดื้อนะครับไม่หนีพวกนี้ ทำประตูเข้าออกก็เป็นไม้เหมือนกัน ถ้าจะทำแบบง่ายนะครับลุงต๋อมว่าทำแบบนี้ก็ได้นะครับถ้ามีต้นไม้ให้เขาเป็นร่มเงาแล้วเราเอา บ้านไก่มาไว้นะครับบ้านไก่มาไว้ในที่ร่มเนี่ย เขาก็จะไม่ร้อนเนี่ยครับอยู่แบบนี้ตาม เอาไม้ไผ่ตีริ้วนะครับ ไม้ไผ่ตีริ้วเนี่ยจะกันสุนัขได้ แต่ก็มีตะข่ายเล็กด้วย แต่ว่าตรง ฐานของเราครับเราควรที่จะมีก่ออิฐบล็อกขึ้นมาสัก2ก้อนเพื่อที่จะป้องกันงูสัตว์เลื้อยคลานตะขาบพวกนี้นะครับไม่ให้เข้าไป ข้างใน แบบนี้ครับแล้วมีต้นไม้มีต้นตะขบให้เขาด้วยอยู่แบบอากาศเย็นสบายนะครับ เทคนิคอย่างหนึ่งที่พี่พชรพลบอกก็คือเราแยกนะครับตัวผู้เอาไว้ห้องหนึ่งเป็นล็อกหนึ่งให้เขาอยู่นะครับตัวเมียเอาไว้อีกล็อกหนึ่งเพราะว่าถ้าเขาผสมกันเขาก็จะแย่งอาหารแล้วตัวผู้โครงสร้างจะโตกว่าแล้วแย่งอาหารได้ดีกว่าฉะนั้นเราแยก ให้เขาอยู่ดีกว่าเลี้ยงตัวผู้ตัวเมียแยกไว้ แล้วค่อยผสมกันก็ค่อยเอามารวมกัน นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆพี่พชรพลบอกว่าให้แยกใช่ไหมครับตัวผู้กับตัวเมีย
ครับ
ถ้าช่วงยังไม่ผสมให้แยกไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับผมก็แยกไปก่อนแต่ก่อนก็ไม่ได้แยกก็แล้วแต่สถานการณ์
ครับ ครับ
เพราะตัวเมียจะตัวเล็ก
ครับ
ตัวผู้จะกินไม่ทันตัวผู้
อ๋อ นี่เป็นเทคนิคการเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งนะครับให้แยกไว้ก่อนตัวผู้กับตัวเมียเขาจะได้ไม่แย่งอาหารกัน อันนี้เป็นคอกตัว
ตัวเมียครับ
เมียใช่ไหมครับเป็นไก่รุ่นใช่ไหมครับพี่อันนี้
ครับผม
อายุประมาณเท่าไหร่ครับรุ่นนี้
ตัวนี้อายุประมาณ3 เดือนครับมันจะมีปนกันบ้าง2 เดือนครึ่ง3 เดือน
ครับ2 เดือนครึ่งถึง3 เดือนจะประมาณนี้นะครับ ดูโรงเรือนแต่ละที่นะครับอย่างนี้ที่พี่พชรพลทำแยกไว้ท่านเลี้ยงไก่ ตัวนี้เป็นไก่อะไรครับพี่
ตะเภาแก้วตะเภาทอง
ตะเภาแก้วตะเภาทอง ตัวตะเภาแก้วตะเภาทองนะครับตัวสีขาวนี่เป็นตะเภาแก้ว ตัวสีเหลืองทองก็คือตะเภาทอง เป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองอีกพันหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ที่น่าเลี้ยง ไก่แจ้ เนี่ยลุงต๋อมกำลังอยากได้และอยากขยายพันธุ์นะครับอยากทำเพราะว่าเขาสวยงามนะครับเป็นไก่พื้นเมืองที่สวยงามอีกสายพันธุ์หนึ่ง อันนี้เป็นโรงเรือนยกพื้น ถ้าทำได้แบบนี้จะสะอาดสะอ้านนะครับก็คือไม่มีเชื้อโรคเนี่ย ทำเป็น กรงแล้วก็ยกพื้น หลังคามุงง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็ จุดให้น้ำเขาจะอยู่ตรงนี้ต่อระบบน้ำแบบนี้แล้วก็เข้าไปในฟาร์มข้างในนะครับ พี่พชรพลอันนี้ขนาดกว้างยาวเท่าไหร่
ตัวนี้เมตรครึ่งคูณ3 เมตรครับ
เมตรครึ่งคูณ3 เมตรใส่ได้ประมาณสักกี่ตัวครับพี่
ประมาณ30-40 ตัวครับ
30-40 ตัวได้นะครับ
ครับ
อันนี้เรื่องของการจัดส่งนะครับการจัดส่งเนี่ย ที่ฟาร์มของพี่พชรพลเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะส่งให้เพื่อนๆได้เพราะว่ามีรถรับส่งไก่มารับประจำนะครับแล้วก็ส่งให้ได้ทั่วไทยฉะนั้นเพื่อนๆที่อยากได้ไก่ไปเลี้ยงเนี่ยลุงต๋อมแนะนำว่าเอาแบบนี้ดีกว่าสะดวกนะครับติดต่อพี่พชรพลมาที่เพจก็ได้ที่ลุงต๋อมจะขึ้นเพจไว้ให้ ก็เพื่อนๆ ทัก inbox เข้าไปในเพจก่อนนะครับเพราะว่า บางทีก็ต้องมีคิว <laughs> พี่พชรพลบอกว่าตอนนี้ผลิตไม่ทันนะครับผลิตไม่ทันเพราะว่าท่านก็ทำงานประจำด้วยส่วนหนึ่งนะครับแล้ว มีเวลาก็มาทำฟาร์มเป็น กิจการเล็กๆหารายได้เพิ่มเติมจาก งานประจำนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ประสานงานมาทางในเพจก่อนก็แล้วกันเนาะถ้าอยากได้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวถ้าจะจัดส่งยังไงก็ให้พี่พชรพล จัดส่งให้นะครับ ครับถ้าหากว่าอยากได้ลูกไก่ต้องใจเย็นหน่อยเพราะว่าพี่พชรพลก็ทำงานประจำด้วยนะครับแล้วก็เลิกงานก็ค่อยประสานมาสะดวกกว่าเนาะพี่เนาะ
ครับ ครับผมก็
ครับ จะ
ที่จริงก็ประสานได้ตลอดเวลาเราก็มีแม่อยู่ฟาร์มอยู่ครับ
ประสานได้ตลอด <laughs> อ๋อครับครับก็อยากมาดูก็มาดูได้ทีนี้พี่พชรพลบอกฟาร์มหน่อยว่าตั้งอยู่ที่ บ้าน
ตั้งอยู่นะครับตั้งอยู่ที่บ้านขอนแก่นเหนือนะครับหมู่ที่3ตำบลขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับก็อยู่ใกล้บายพาสร้อยเอ็ดนะครับหากเพื่อนๆมาแล้วก็มาไม่ถูกก็ค่อยโทรมาประสานก็ได้เนาะ
ครับ เส้นร้อยเอ็ดวาปีนะครับ
ครับทีนี้เรื่องจัดส่งเนี่ยมีนี่อย่างนี้เลยนะครับพี่พชรพลใส่กล่องแล้วก็จัดส่งให้ทั่วไทย
ทั่วไทยครับ
เนาะ แล้วก็มีสปป.ลาวอยากได้ก็ส่งไปอยู่
ได้ครับแต่ช่วงนี้ก็ปิดด่านอยู่นะครับเราจัดส่งไม่ได้ตอนนี้ลูกค้าที่ลาวก็เยอะมากอยู่
ได้ <laughs> ปิดด่านนะครับ รอ อ๋อเดี๋ยวรอเปิดด่านก่อนนะครับตอนนี้ส่งในไทยก่อนแบบนี้นะครับกล่องมาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนได้รับลูกไก่แน่นอนที่นี่เรื่องการจองลุงต๋อมอยากให้เข้าใจตกลงกันก่อนว่าอยากได้กี่ตัวก็มัดจำไว้ส่วนหนึ่งก็แล้วกันเพื่อความมั่นใจจะได้ไม่เสียโอกาสคนอื่นนะครับเข้าใจคนอื่นด้วยเนาะ
ผมบอกว่าคิวว่างถึงเดือนสิงหานะครับ
ครับ
เราต้องมีการจองนะถ้างั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดือนสิงหาเดี๋ยวไงโทรติดต่อมาใหม่ถ้าเกิดว่าลูกค้าโทรเดือนสิงหามันก็จะถัดไปอีกเรื่อยๆนะครับ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าต้องเข้าใจเรื่องของ
ครับ
การผลิตไก่นั่นแหละมันไม่ได้ว่าออกมาปุ๊บเป็นตัว
ครับ
<laughs> ให้เข้าใจเรื่องของการเอาไปเลี้ยงต่อเนาะครับเดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณพี่พชรพลมากๆนะครับที่ให้โอกาสมาเรียนรู้เรื่องของไก่แล้วก็วันนี้ลุงต๋อมได้ของฝากไปเยอะเลยเดี๋ยวจะไป ตั้งใจเลี้ยงให้ดี
ต่อยอดครับ
ต่อยอดนะครับ
วันนี้ก็มีเสื้อนะครับจากฟาร์มเล็กๆของเรานะครับ
โอ้เสื้อพชรพลร้อยเอ็ดฟาร์มนะครับ
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยววันนี้ลาพี่ไปตอนนี้เลยนะครับผมขอบคุณครับผมครับ
ครับผม ครับ